สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวปลากระป๋องอีกตัวนะครับ ก็คือของ Tesco นะครับ สโลแกนของเขาคือตราคุ้มค่าครับ ปลาอะไรเนี่ยมองเห็นชัดปลาแมคคอเรลในซอสมะเขือเทศนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีโปรตีนก็แคลเซียมสูงนะครับ ก็ให้พลังงาน 80% มีน้ำตาล แล้วมีไขมัน 3.5 กรัม 5% ก็จะมีโซเดียม น้ำหนักประมาณ 145 กรัมนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ตาม Lotus Express Lotus ต่างๆ นะครับ มีฮาลาลด้วยนะครับ ที่มันเจ๋งกว่านั้นคือนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ข้อมูลโภชนาการนะครับ ก็สามารถที่จะมาซื้อได้ อันนี้ที่บ้านก็ซื้อมาก็ลักษณะนี้นะครับ ก็ซื้อมาประทังได้นะ คือไว้ทำอะไรอะพริกปลากระป๋องแบบราดพริกนะครับปลากระป๋องแบบใส่เครื่องแกงนะครับ อร่อยมาก ก็ที่มันเจ๋งนั้นคือราคาแค่ 11 บาทนะครับ ก็สามารถมาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือว่าไปที่ Lotus Express นะครับ แต่ว่ามีจำกัดนะครับ วันหนึ่งก็ประมาณตั้ง 30 ป๋องเห็นได้ว่าตามร้านขายข้าวตามสั่งครับ จะมาเอาเยอะนะครับ ก็วันนี้ผมก็ซื้อมาสี่กล่องนะครับ ไว้ปรุงอาหารที่ใช้ปลากระป๋องนะครับ ก็อย่าลืมครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ 11 บาทเองนะครับ